นะครับตัดประมาณสัก10 เซนนะครับ ประมาณนี้ นะครับเพื่อไว้ ตัดไปเลยแล้วก็จะงอกใหม่นะครับผม เนี่ย ประมาณสัก10 เซน15 เซน10 เซน12 เซนนะครับเหลือไว้นะครับ เหลือตรงที่มัน ให้ ด้านที่เราเสียบช้ำลงไปนะครับให้แก่นิดนึงนะครับพวก ก็ถึงจะบ่เน่าถึงจะติดรากง่ายนะครับผม ตามไปชมกันตามไปเมืองกันเนาะ ตัดไป ตามไปเมืองกันนะครับผมการ ขยายพันธุ์นะครับโรสแมรี่แบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเนาะโอเคครับผม นะครับผม การขยายพันธุ์ก็ ง่ายๆนะครับผม แต่ว่าเขาดี ขยายแบบใดนะครับใส่ดินเอียงนะครับใส่ดินอะไรนะครับถึง จะ สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ ถึงจะ เห็นผลนะครับผม เดี๋ยว ไปเมืองกันว่า เกษตรที่ใส่เนื้อดินเอียงนะครับผมในการปักชำในการขยายพันธุ์ โรสแมรี่นะครับ เราก็สามารถตัดนะครับตัดกิ่ง นะครับผมสามารถตัดไป ตัดได้หลายนะครับเพื่อที่จะไปขยายไปหลายนะครับ สมมติว่า พี่ๆเพื่อนซื้อมาต้นนึงนะครับผมแต่สามารถที่จะเอา ต้นแม่พันธุ์นะครับที่เขาซื้อมานะครับ ตัดนะครับ ตัดไม่ว่าจะเป็นการไปปรุงอาหารนะครับผม กะ ได้นะครับผมปรุงอาหารไปตากแห้งเฮ็ดดื่มคล้ายๆเป็นน้ำชา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือหวานนะครับก็สามารถที่จะไป ทำได้เนาะนี่ก็คือโรสแมรี่นะครับมีประโยชน์นะครับเป็นสมุนไพรฝรั่งนะครับเป็นสมุนไพร นะครับ ก็นำหามาเลี้ยงกันนะครับผมเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ เสน่ห์ที่สุดก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นจะหอม กลิ่นหอมนะครับติดมือนะครับเวลาเฮามือลูบ เวลาเฮามือลูบ ก็ติดมือเฮาโดนนะครับผม หอมมาก พี่เพื่อนนะครับถ้าหาได้นะครับผมถ้าเห็นก็สามารถนำไปปลูกนะครับตามหน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านเฮา ประดับนำตกแต่ง นะครับ ทรงสวย เวลาเขามีดอกนะครับดอกเขาก็งามดอกจะเป็นสีม่วงเนาะ ช่วงนี้ดอกหมดนะครับช่วงนี้ดอกหมดแล้ว ดอกหมดแล้วเดี๋ยวโอเคตามไปเมืองกันนะครับเนาะแบบใดก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปเมืองการวิธีการปักชำนะครับ ที่เฮ็ดแบบใดนะครับตามไปเมืองกันครับผมโอเคครับครับผม เดี๋ยว มาเมือง นะครับวิธีขั้นตอนนะครับการ ปักชำนะครับว่าหนุ่มเกษตร ใส่ดินยังนะครับผมขอแนะนำก่อนเนาะนี่ก็คือ หนุ่มเกษตรผสมดินมาแล้วนะครับผมกับบ่ได้เฮ็ดให้เมืองเนาะตอนผสมดินเนาะกับว่าเป็นหยังนะครับผมเราสามารถ เฮ็ดได้ง่ายนะครับเราก็ เอาพีชมอสนะครับพีชมอสผสม นะครับ ผสมกับ หินเบาภูเขาไฟนะครับ ผสมกับน้ำ นะครับ ให้อมน้ำได้ดีนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ให้ได้มีความแฉะนะครับแฉะแล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีก็คือหนึ่งแหละครับผม หินนะครับหิน เม็ดขาวๆเนี่ยครับผม หินเบาภูเขาไฟ นะครับ หินที่ว่าห้องผสมดินแคคตัสนะครับ เพราะหยังนะครับเพราะ การเอาไส้นะครับเพื่อที่จะ การที่เขาลดน้ำนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำได้ดี นะครับส่วนพิษมอสนะครับพิษมอสเป็นเนื้อละเอียดนะครับพวก มีสารวิตามินหลายนะครับ สามารถที่ให้ต้นไม้ที่เฮาปักชำนะครับต้นไม้ ทุกๆชนิดที่เฮาปักชำนะครับสามารถจะเดินเติบโตได้ไวนะครับ นี่ให้มาเมืองกัน นี่ครับการขยายพันธุ์โรสแมรี่นะครับเนี่ยหนุ่มเกษตร ได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับเนี่ย จากที่ กิ่งน้อยๆนะครับผม จากที่กิ่งเล็กๆนะครับ นี่ ให้ มีนะครับ ก่อนที่เราตัดนะครับ ตัดก็ต้องเลือกนะครับ ต้องเลือก ใบที่ ให้พอดีนะครับ ก็ให้ใบที่สมบูรณ์นะครับผมอย่าให้อ่อนหลายแล้วก็อย่าให้แก่หลายกับพอดีพอดีนะครับเนี่ยจะเป็นก้านออกสี น้ำตาลเข้มๆนะครับ เข้าตัดนะครับตัดก็จะประมาณสัก10 เส้นหรือ15 เส้นก็ได้นะครับหลังจากนั้นก่อนเฮาที่ปักชำเนาะเฮาก็สามารถลิใบข้างล่างออกก่อนนะครับ บ่ต้องเก็บไว้ นะครับ ลิ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้น เฮานำมาปักเลยครับผม เห็นบ่ครับ กล้องใกล้ๆเนาะ เนี่ยสามารถนำไปปักได้นะครับผม เดี๋ยว อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวกล้องห่างๆหน่อย เนี่ยเฮาลิใบข้างล่างนะครับผม การขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับโรสแมรี่นะครับเป็นไม้ที่มีประโยชน์นะครับ สร้าง สามารถนะครับสามารถสร้างรายได้ได้นะครับผม สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมขยายพันธุ์ได้หลายนะครับ ก็ ต้นโรสแมรี่นะครับรู้สึกว่าขายดี แล้วก็จะมี กลิ่นหอมนะครับผม กลิ่นหอมติดจมูกนะครับคันเฮาเอามือลูบแบบนี้นะครับ ต้นนี้ ถ้าเอามือลูบนี่หอม หอมติดมือ นะครับ แล้วก็สามารถเป็นไม้ประดับได้ นะครับหนุ่มเกษตรก็เลย นำมาอัปเดต นะครับนำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนให้ได้ชมให้ได้เมืองกัน นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับที่บ่ทันได้รู้เนาะ การหนุ่มเกษตรก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำ นะครับวิธีการ ขยาย นะครับขยายง่ายๆนอกจากเมล็ดแล้วนะครับเราสามารถตัดกิ่งตัดหยังมาปักชำได้ ง่ายๆนะครับลิใบก่อน ต้องการเสียบปักชำเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งนะครับแตกแขนงแตกกิ่งของเขาเอง เราสามารถซื้อต้นเล็กๆนี่มาเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้นะครับซื้อแม่พันธุ์มาสัก ต้น หนึ่งนะครับ ซื้อแล้วก็เราก็สามารถหาพินมอสนะครับหาพินมอสมาผสมน้ำนะครับมาผสมน้ำก็สามารถที่จะปักชำได้แล้วนะครับแล้วก็ตัดแม่พันธุ์นะครับกิ่งของแม่พันธุ์ มาขยายนะครับหนึ่งละเราบ่ต้องไปซื้อพ่อค้าแม่ค้าอีกเนาะเราซื้อมาต้นหนึ่งเราก็สามารถมาขยายพันธุ์ นะครับสามารถต่อยอดได้นะครับผม อันนี้ก็คือมาแนะนำนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับให้ได้ชมกัน ต้นไม้นะครับสมุนไพร โรสแมรี่ นะครับโรสแมรี่ การขยายพันธุ์ง่ายๆ นี่ครับเสียบลงไปนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก บ่ถึงเดือนนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยพวกแขนงนะครับผมพวกแขนงพวกเนี่ย พวกแขนง ที่มันแตกอยู่นี่ มันเดี๋ยวเขาจะขยายของเขาไปเอง เดี๋ยวนอกเหนือจากนั้นรากนะครับผมรากเขาก็จะขยายไปน้ำ เสียบลงไป ขยายง่ายๆก่อนอื่นเขาก็ต้องตัดนะครับ ตัดจากแม่พันธุ์มันมานะครับ ความยาวนะครับ10 เซนขึ้นไป10 เซนถึง15 เซนนะครับ ถ้า ตัดสั้นหลายนะครับมันก็ไปถือยอดอ่อนมันเนาะยอดอ่อนมันสามารถเน่าได้เขาก็ต้องตัดกิ่งที่ออกแก่ๆจักหน่อยนะครับให้มัน ที่ว่าเป็นเนื้อสีน้ำตาล เนี่ยให้ชมกัน นี่ครับ คนที่รักปลูกนะครับรักการปลูกการ สะสมต้นไม้นะครับ บ่เคยแบบ เขาบ่เคยพัฒนานะครับ ก็ หนุ่มเกษตรก็จะมา แนะนำนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สำหรับคนที่อยากจะ ขยายพันธุ์ นะครับไม้ เศรษฐกิจนะครับผมถือว่าสามารถนำมาปรุงอาหารได้นะครับ ทำเป็นชาดื่มนะครับได้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้ก็จะเป็นวันเกิดหนุ่มเกษตรนะครับ ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ วันนี้ก็ตรงว่าวันที่ไปหากินหมูกระทะ ร้านไทยในเกาหลีนะครับมื้อแลงก็ได้ ก็เลยอดใจบ่ไหวก็เลยจะมา อัปเดตนะครับให้พี่เพื่อนในเมืองจักคลิปนึง นะครับ นอกจากนั้นหนุ่มเกษตรจะไปอาบน้ำอาบท่าไป กินหมูกระทะ จักหน่อยนะครับเดือนนึงมีเทื่อนึง ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับกดไลค์ให้เนี่ยครับผมกดไลค์กด เป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับผม ก็เมืองไว้นะครับบ่เสียหายนะครับเมือง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมคนที่บ่ชอบก็สามารถเข้ามาเมืองได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเผื่อ วันหน้านะครับวันหน้านะครับถ้ามีโอกาสเท่ากับ สามารถเอาไป ต่อยอด นะครับสามารถเอาไป เป็นแนวทางได้เนาะครับเนาะ หนุ่มเกษตรก็ มีอย่างนะครับมีข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับต้นไม้การขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับหนุ่มเกษตรก็จะมา แนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับผม โอเค นะครับ เฮาก็สามารถนะครับผม พอเฮาปักเสร็จ ก็เอาไว้นะครับใน ร่มรำไรนะครับอย่าให้เจอแดดหลายนะครับให้อยู่ในร่มที่รำไรนะครับให้มีแสงส่องบางๆนะครับ การรดน้ำนะครับการรดน้ำเฮาก็ บ่ต้องรดบ่อยนะครับผมเพราะว่าเนื้อพิษมอนนะครับเขาซับน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับผม เฮาก็ เช็คมึงนะครับประมาณถ้าเมืองไทยเฮามันอากาศร้อนนะครับผมเนื้อเพชรพีชมอสเนื้อพีชมอสก็อาจจะแห้งไวเฮาก็สามารถที่จะเช็คได้เนาะเฮาก็ตรวจ ดูได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรดน้ำได้ นะครับถามว่าครอบถุงบ่ต้องครอบก็ได้ครับบ่เป็นหยัง แต่ว่าครอบก็ดีนะครับ หรือว่าบ่ครอบก็ได้บ่เป็นหยังนะครับผม แต่ว่าเราต้องให้อยู่ในอุณหภูมิที่พอดีพอดีนะครับอย่าร้อนหลายอย่าหนาวหลาย เสียลงไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะหนุ่มเกษตรก็จะให้เมืองเนาะ นี่แหละครับผมการขยายพันธุ์มอน โรสนะครับแมรี่นะครับผม หรือพูดสั้นๆคือมาลีนะครับต้นมาลี ภาษาเกาหลีนะครับก็จะเอิ่นว่า รูสุมาลี นะครับผม เป็นไม้นิยมในเกาหลีใต้นะครับผมไม้สมุนไพร สร้างความหอมนะครับสดชื่น ถ้าใครปลูกถ้าใครมีแล้วนะครับผมรับรองว่าหลงไหลใน กลิ่นหอมนะครับ ซึ่งหอมนะครับสามารถนำมาปรุงอาหารได้นะครับสำหรับคนที่เคยกินนะครับน่าจะรู้รสชาติเป็นแนวไหนนะครับ สามารถปรุงอาหารนะครับคาวหวานได้ เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะมาอัปเดตแนะนำไปแบบนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมได้เมืองกัน นะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดนิ้วโป้ขึ้นนะครับผมกดนิ้วโป้ขึ้นนะครับบ่ต้องกดลงนะครับ กด นิ้วโป้ขึ้นให้หนุ่มเกษตรนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับติดตามให้หนุ่มเกษตรนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับผมร่ำๆรวยๆกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ